ล่าสุดคุณ josef fares ผู้ก่อตั้ง Hazelight Studio และผู้ให้กำเนิด 2 เกมดัง A Way Out และ It Takes Two ยืนยันจะไปโชว์ gameplay ที่ยอดเยี่ยมในงาน The Game Awards ที่กำลังจะถึงนี้ คาดว่าน่าจะเป็นการเปิดตัวเกมใหม่ของ Hazelight Studios สวัสดีครับ มีใครเคยเล่นเกม A Way Out หรือ It Takes Two กันบ้างครับ คือผมโคตรจะชอบ 2 เกมนี้เลย 2 เกมนี้เป็นเกมที่โคตรจะดีแล้วก็ได้สร้างความทรงจำดีๆหลายอย่างให้กับผม ต้องขอขอบคุณคุณ josef fares และทีมงานหลายๆ คนที่สร้างผลงานดีๆ แบบนี้ให้เราได้เล่นกัน ล่าสุด Hazelight Studios ก็ได้มีการโพสต์วิดีโอลงบนแพลตฟอร์ม X ความยาว 1 นาทีครึ่ง ในคลิปก็จะเป็นคุณฟาเรสเขาพาทัวร์บริษัทของตัวเอง แบบเป็นกันเองสุดๆ พาชมห้อง motion cap ห้องประชุม ห้องผลิตเสียง แล้วก็ห้องดูหนัง ระหว่างที่พาชมห้องต่างๆ ก็ได้มีการทักทายนักพัฒนาคนต่างๆ แต่ทีนี้เนี่ย ส่วนสำคัญมันอยู่ในช่วงท้ายของวิดีโอเลยทุกคน คือคุณฟาเรสได้โทรศัพท์ไปยืนยันกับคุณเจฟคีตลีย์พิธีกรและผู้จัดงาน The Game Awards ว่าทีมงาน Hazelight Studios จะโชว์ gameplay ที่ยอดเยี่ยมในงาน The Game Awards 2024 ไว้ทุกคน และบอกกับผู้ชมว่าเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งที่งาน The Game Awards 2024 พอผมได้เห็นข่าวนี้แล้วแบบเชี่ย รอดูเลย อยากรู้ว่าเกมมันจะเป็นยังไง เป็นแบบไหนตั้งตารอเข้าไปอีก แล้วก็คือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือเกี่ยวกับเกมใหม่ของ Hazelight Studio ที่ถูกปล่อยโดยบิวบิวคุณ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ซึ่งเขาคนนี้คือนักปล่อยข่าวลือที่แบบว่ามีประวัติแม่นยำแบบสุดๆ ซึ่งเกมใหม่ของ Hazelight Studio มีชื่อว่า Split Fiction โดยตัวเกมมีกำหนดวางขายในวันที่ 6 มีนา 2025 แล้วก็มีความเป็นไปได้แบบสุดๆ ที่จะเปิดตัวในงาน The Game Awards 2024 คือแบบเชดผมไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆ คนไหนรอติดตามเกมของบริษัทนี้บ้าง คือผมโคตรชอบเลย 2 เกมที่ผ่านมาอย่าง A Way Out และ It Takes Two มันดีมากเลยเว้ยทุกคน คือตอนแรกอ่ะ ผมเห็นนานแล้วตั้งแต่ A Way Out แต่ยังไม่ได้เล่น แต่มาสะดุดมาสนใจตรงงานภาพ แล้วก็การเล่นของ It Takes Two นี่แหละ พอได้เล่นเท่านั้นแหละ ยาวเลย มันสร้างความทรงจำดีๆ มากมายให้กับผมจริงๆ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมโคตรรักและอวยจริงๆ ผมอยากให้ทุกคนที่ยังไม่ได้ลอง 2 เกมนี้ ได้ไปลองเล่นกันดูจริงๆ คือคุณสามารถเล่นกับแฟน เล่นกับเพื่อนได้แบบสนุกสุดๆเลยเว้ย ใครที่ยังไม่เคยลองผมแนะนำจริงๆ ไปลองกันดูครับ หลังจากได้เล่น It Takes Two ใช่ปะมันก็ทำให้รู้สึกว่าต้องไปลอง A Way Out ต่อว่ะ แล้วก็คือมันดีสุดๆ เกมมันตอบโจทย์ผมมากเลยเว้ย มันทำให้ผมตั้งตารอเกมแบบนี้ออกมาอีก แล้วก็อย่างที่ได้รู้กันไปแล้วว่า มีข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับเกมใหม่ แล้วก็คุณฟาเรสจะมาโชว์ gameplay ในงาน The Game Award อีกทำให้ผมแทบจะเป็นบ้าไปเลยทีเดียว และผมชอบความที่แบบคุณฟาเรสอ่ะเขาได้ขึ้นไปพูดบนเวทีในงาน The Game Awards 2017อ่ะที่ว่าเป็นอีกหนึ่ง moment สำคัญของรายการเลย moment นั้นก็คือ Fuck the Oscar เว้ยทุกคน ก็คือในปีนั้นเนี่ยคุณฟาเรสก็จะพาเกม A Way Out มาโชว์ในงานใช่ปะแล้วก็ขึ้นไปพูดบนเวทีอย่างที่บอก เขาพูดว่าเขามี passion ในการทำเกมมากๆ แล้วก็บอกว่าสำหรับเขาเนี่ยนี่คือสื่อบันเทิงยอดเยี่ยมยิ่งกว่าภาพยนตร์ งานนี้นี่แหละแม่งของจริง ออสการ์สู้งานนี้ไม่ได้หรอกเว้ย ก็คือแบบมันบันเทิงดีอะผมชอบ ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับ 2 เกมที่ผมพูดถึงไป เคยเล่นกันบ้างหรือเปล่า มีประสบการณ์ดีๆแบบไหน ก็สามารถมาเล่าให้ผมฟังใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีใครรอเกมใหม่ของ Hazelight Studio บ้าง ก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้เหมือนกัน แล้วก็งานประกาศรางวัล The Game Award วันที่ 13 7โมงครึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะดูงานนี้กับใครดี ก็สามารถมาดูช่องผมได้นะครับ ผมว่าจะไลฟ์นั่งดูงานนี้ไปด้วย เข้ามาพูดคุยเล่นกันได้ เอาละสุดท้ายนี้ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเฟิร์สซูพรีมขอตัวไปพักก่อน สวัสดีครับ